สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นานาค่ะ กับการไลฟ์ที่ห่างหายไปนานมากๆนะคะ เดี๋ยวฟังเพลงมงึดนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ 3 เทคนิคนะคะ สร้างความกล้านะคะ เมื่อเรามาอยู่หน้ากล้องนั่นเองนะคะช่วงนี้ระหว่างรอเพื่อนๆนะคะ มีใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ มือใหม่หัดไลฟ์ค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ พี่นานานะคะจะมาบอก 3 เทคนิคนะคะ ให้ทุกคนสำหรับมือใหม่นะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะคะ ขอเบาเสียงเพลงนะคะ สักครู่นะคะ ขออนุญาตนะคะ เข้าไปแชร์สักเล็กน้อยนะคะ จริงๆแล้วเรื่องของหัวข้อไลฟ์ไม่เท่าไหร่นะ แต่ด้วยที่ว่ามานี่แหละ มันต้องมาบ่อยๆนะ เดี๋ยวจะดูกันว่า เอ้ย มันเป็นอย่างไรนะคะ สักครู่นะคะ ขอเวลาสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ทราบว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ เมนกันได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เข้ามาสำหรับการไลฟ์ครั้ง ห่างหายไปนานแล้วนะคะ สักครู่สักครู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้ค่ะนะคะ 3 เทคนิคง่ายๆนะคะ คนใหม่เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องตื่นเต้นแต่ประการใดนะคะ เดี๋ยวพี่นานาจะมาบอกเทคนิคเทพๆนะคะ ใครบอกว่าพี่หนูไม่เคยไลฟ์เลยนะ หนูไม่เคยไลฟ์เลยทำยังไงดี ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวใดๆทั้งนั้นนะคะ สักครู่ค่ะ <laughs> นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ใครเจอนะคะ ใครเจอเข้ามาในเพจของโค้ชนานาสอนสร้างสื่อนะคะ อ่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เรามาเข้าเทคนิคดีๆกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาใดๆทั้งนั้นนะคะ วันนี้นะคะ มาด้วยหัวใจล้วนๆเลยค่ะนะคะ มาด้วยหัวใจล้วนๆ กว่าจะเจอปุ่มนะคะ เจอแล้วค่ะทุกคนค่ะ ไม่เป็นไรเทคนิคพวกนี้สร้างได้ค่ะไม่ต้องกลัวใดๆทั้งนั้นนะคะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายทักทายนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสวัสดีค่ะ โค้ชครูทุกท่านนะคะเพื่อนๆพี่น้องนะคะ สำหรับวันนี้เรามาบอก3เทคนิคง่ายๆเลยนะคะเพื่อสร้างความกล้านะเมื่อเราออกมาอยู่หน้ากล้องแบบนี้นะคะแน่นอนละค่ะทุกคนค่ะเวลาที่ต่อให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราว่าเราออกหน้ากล้องได้เราหลายๆคนชอบอยู่หน้ากล้องแต่เวลาที่ออกจริงๆอ่ะกับกล้องกับที่มันไม่มีกล้องอ่ะ หลายๆคนจะประหม่านะคะตกม้าตายก็อีตรงออกหน้ากล้องหรืออยู่บนเวทีเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวมาบอกเทคนิคเลยนะเวลาที่ยุคนี้นะยุคโซเชียลนะคะใช้โซเชียลทำงานค่ะทุกคนค่ะใช้โซเชียลทำงานแล้วทำยังไงอ่ะไม่ต้องกลัวค่ะโค้ชนานานะพาจับมือทำนะคะทุกคนค่ะเริ่มตั้งแต่การออกหน้ากล้องแบบนี้เลยจ้า นะคะอุ้ยลืมเอากระดิ่งมานะจะกดกิ้ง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 นะน่ะเห็นไหมลืมเอากระดิ่งมาเนาะ ใช่อย่างนั้นอ่ะเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยขอบคุณที่แชร์ค่ะขอบคุณค่ะ ตามเพื่อนๆนะคะมาฟังนะคะ3เทคนิคดีๆสำหรับการออกหน้ากล้องภาพชัดเสียงชัดกด1ให้หน่อยนะคะใครที่ฟังอยู่นะคะ คอมเมนต์เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง <laughs> โอเคนะคะมาที่เทคนิคแรกกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะ ง่ายๆเลยค่ะเทคนิคที่1นะคะเลือกเรื่องที่ตัวเองถนัดที่สุดเลยมาพูดนะคะไม่ต้องไปจำใครเข้ามานะคะไม่ต้องไปลอกใครเข้ามานะคะเอาสิ่งที่ตัวเราถนัดที่สุด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะอุ้ยพี่นาไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะถามหน่อยว่าวันนี้ สวัสดีค่ะคนเข้ามานะโอ้ยอยากทักทายทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนนะจ๊ะคุณจันจิลาคุณอภิชาตินะจ๊ะมาฟังเทคนิคการออกหน้ากล้อง อันดับแรกนะคะทุกคนจ๋าเอาสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดนะคะอะไรล่ะเฮ้ยมันจะยากเหรอ เอาแค่ว่าคุณเป็นแม่บ้านที่เก่งที่สุดก็ได้ ทำยังไงนะ การปัดฝุ่นนี้ให้มันเลี่ยมที่สุดมีเทคนิคใช้น้ำยาไอ้นู่นไอ้นี่นี่ไงสิ่งที่คุณถนัดบางคนแต่งหน้าเก่งแต่ออกหน้ากล้องไม่เป็นสร้างรายได้จากสื่อโซเชียลไม่เป็น คุณขา ออกมาไลฟ์แต่งหน้า นี่นะทาตาแบบนี้นะจะออกงานสังคมกลางคืนแต่งแบบนี้นะ นะคะ แต่งหน้าออกไปซื้อกับข้าวปากซอยแต่งแบบนี้นะ โอเคไหมคะเอาสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่แล้วนะคะไม่ต้องไปแบบ คิดเรื่องใหม่เลยอะบางคนทำปลูกต้นไม้เก่งนะคะรู้จักการดูแลต้นไม้แต่ละชนิดแต่ละชนิดต้องการน้ำแบบไหนต้องการแสงยังไง นะคะรดน้ำพรวนดินอย่างไรเนี่ยค่ะเอาสิ่งที่ตัวเองเป็น นะคะเอาสิ่งที่ตัวเองถนัดนะคะ มาถ่ายทอดให้ทุกๆคน อย่างของพี่คนนี้เขาบอกว่า ใกล้จะออกไปแล้วบางคนเขาขายงานบริการที่ยอดเยี่ยมไงอย่างมีพี่คนนี้ที่ดูโค้ชนานาอยู่เนาะเขาขายงานบริการเรื่องการจัดส่งขนส่งเนี่ยค่ะคุณสามารถออกมาไลฟ์หน้ากล้องว่าเนี่ย การขนส่งของผมเป็นแบบนี้นะสามารถที่จะ ดูแลอะไรก็ได้ดูแลจัดการหรือว่าดูแลลูกค้าหรือสามารถที่จะทำอะไรได้คือเอางานของคุณนั่นแหละค่ะมาพูด หรือกระทั่งแม่บ้านก็ได้อย่างที่บอกคนทำสวนก็ได้ คนตัดผม คนแต่งอะไรนะทำผมเก่งนะคือพี่นานี้ แต่งหน้าก็อย่างนี้อย่างนี้ <laughs> ไม่เป็นนะคะเรื่องแต่งหน้าแต่ก็ งูงูปลาปลาไปนะคะซึ่งก็ดูจาก YouTube เห็นไหมหลายๆท่านเขาออกมาสอนแบบนี้ไงจ๊ะเทคนิคแรกเลยก็คือเอาเรื่องที่ตัวเองถนัดที่สุดนะคะออกมาให้โลกรู้แบ่งปันนะคะเพื่อนๆขาแบ่งปันก็คือถือว่าได้บุญแล้วนะคะส่วนมันจะได้อย่างอื่นตามมา เป็นเรื่องของอย่างอื่นโอเคปะอย่างน้อยนะคะเรามีจิตใจการเป็นผู้ให้นะคะการมีจิตใจการเป็นผู้ให้ก็ยิ่งใหญ่เสมออยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะประเทศไทยหรือใครก็แล้วแต่เนาะเราชอบทำบุญนะคะแต่บางคนบอกว่าอุ้ยทำบุญต้องใช้ตังค์ไม่จริงค่ะการทำบุญนะคะการทำบุญใช้ความรู้ความสามารถหรือใช้แรงก็ได้ นะใช้แรงก็ยังได้นะคะไม่ต้องเลยอะไรก็ได้ที่คุณทำได้เนาะบางคนหูรู้หลักการอะไรการนวดหน้ายังไงให้หน้าเด้งตบแบบนี้นะตบแบบ ออกมาแบ่งปันค่ะเรื่องที่ตัวเองถนัดที่สุดโอเคป่ะเทคนิคข้อแรกนะคะมาดูข้อถัดไป มาดูข้อถัดไปว่าเอ๊ะเมื่อได้เทคนิคกัน ถ้าพี่นานาพูดอย่างนี้แล้วค่อยโล่งใจหน่อยว่าค่อยโล่งใจหน่อยว่าคุณจะพูดเรื่องอะไรวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ต้องกังวลแล้วนะคะทำใจร่มๆเนาะทำใจร่มๆแล้วก็เราทำอะไรถนัดออกมาอันนั้นละค่ะแล้วก็กดไลค์นะคะกดอัดวิดีโอเดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคด้วยนะเดี๋ยวขอแจมจะบอกเทคนิค ที่สุดท้ายนะว่า ทำยังไงในการฝึกนะคะเราจะได้ไม่ตื่นเต้นเนาะเข้าใจอ่ะคนใหม่ใครบอกเอ้ยกดไลค์เลยกดไลค์เลย มันไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคนถือพี่นาเข้าใจแล้วพี่นาจะมาให้เทคนิคตอนท้ายนะว่าก่อนที่คุณจะกดไลค์อ่ะคุณไปตั้งค่าอะไรนะคะให้คุณลดความตื่นเต้นแล้วคุณก็ลบทิ้งได้ไง <laughs> โอเคปะ ไม่มีใครเห็นเขาเรียกว่าซ้อมซ้อมโอเคปะ ซ้อมซ้อมซ้อมนะคะ เนาะมีคนบอกถนัดเล่นกีฬาออกกำลังกายอย่างนี้ท่าไหนลดพุงค่ะทุกคนท่าไหนเต้าเด้งว่ากันไปโอ้ยเยอะแยะมากมายหลายๆคนชอบออกกำลังกายดีจะตายได้ใส่ชุดแบบโหยสปอร์ตสวยๆพี่นานี่อิจฉาเลยนะจะบอกให้เรื่องออกกำลังกายเดี๋ยวจะหาไอดอลสักคนนะเอาจริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราทำเราพัฒนาเราดีขึ้นรูปร่างที่มันแย่ๆมันก็จะดีขึ้นก็ได้ว่าเวลาที่เราแบบ จริงๆเราออกกำลังกายเดี๋ยวเจอกัน <laughs> โอเคนะคะเทคนิคที่สองเทคนิคที่สอง สิ่งที่คุณได้ทำในข้อหนึ่งไปแล้วนะคะ หากวันครั้งแรกอ่ะคุณทำได้ดีมากเลยนะสมมุตินะคุณทำได้ดี แต่คุณขาดความต่อเนื่องนะคะหรือการทำบ่อยๆออกมาบ่อยๆให้คนเห็นบ่อยๆทำซ้ำๆหรือว่า มันดีแต่มันหายไปเลยอ่ะคุณขา แรกๆนะมันก็จะไม่มีแฟนคลับหรอกคุณนะคะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะก้าวแรกคุณมาอุ้ยคนดูชั้น100 1,000ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มี นะหยุดฝันแต่ใจเรา ไม่ต้องไปสนใจอีลูกกระตาใดๆทั้งสิ้นนะคะเทคนิคข้อที่2ง่ายๆเลยนะคะออกมาทำสม่ำเสมอไม่ว่าคุณจะไลฟ์ไม่ว่าคุณจะอัดวิดีโอ ไม่ว่าคุณจะออกมาสอนบางคนสอนไงสอนทำไอ้นั่นไอ้นี่สอนทำอาหารสอนอุ้ยเยอะแยะมากมายสอนเย็บผ้าก็ได้นะตัวเองเย็บแบบเย็บซ่อมมืออะไรก็ได้อะอะไรก็ได้ก็ใจบ้าบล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 า มันยกตัวอย่างไม่หมดหรอกเอาที่คุณถนัดละกันเนาะ เนาะที่คุณถนัดนะคะเอาท่าที่ตัวเองถนัดนะคะ <laughs> เฮ้ยบางคนนะ อะไรนะไลฟ์เกี่ยวกับเฮ้ยทำยังไง สามีรักเว้ยเอ้ยอย่างเงี้ยชอบอยากฟังนะทำยังไงสามีรักสามีหลงป้ายยาสามียังไงโอ้ใครไลฟ์หัวข้อนี้นะขอเป็น FC ด้วยคนนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ข้อ2แต่ยังไงก็แล้วแต่ออกมาไลฟ์เรื่องอะไรอย่าลืมทำแบบสม่ำเสมอนะจ๊ะ ต่อไปเทคนิคข้อที่3ค่ะเพื่อนๆค่ะเกริ่นไปเล็กน้อยเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะว่า เวลาที่เราจะออกมาไลฟ์อ่ะหลายๆคนบอกว่าพี่หนูอ่ะไม่พร้อมเลยหนูยังไม่อาบน้ำเลยหนูยังไม่แต่งหน้าเลยเอาจริงๆตอนนี้นะที่เห็นไลฟ์อยู่ตอนนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์แต่อย่างใดหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน <laughs> บงงึดโอเคปะ จริงๆแล้วมันต้องเซตบางคนนะหน้าไม่สวยนะเฮ้ยแอปช่วยได้เอ้ยไม่ใช่หน้าไม่สวยคือหน้าแบบแสงไม่พอหรืออะไรเงี้ยนะคะใช้แอปช่วยได้แต่อันนี้บอกตรงๆนะบอกตรงว่าลืมตั้งค่าแอปหน้าสวยนะ <laughs> ด้วยเวลาที่มันเร่งรีบเหมือนกันเห็นยังความพร้อมมันไม่มีอยู่จริงกดกระดิ่งไม่มีลืมเอาขึ้นมานะคะความพร้อมไม่มีอยู่จริงค่ะทุกคนนะคะไฟ มีไหมไม่มีบางคนนะไม่ต้องครั้งแรกอ่ะคุณยังไม่ต้องไปซื้อไอไฟอะไรนะ ไอ ring light ใหญ่ๆอ่ะที่เขาขายอ่ะ เอาไฟในบ้านมาส่องก่อนก็ได้ <laughs> จริงๆหรือคุณหาแสงธรรมชาติไหมบางคนจะมีมุมเนาะมีมุมแสงธรรมชาติกับทุกคนค่ะอิจฉานะบางคนแบบมีแสงธรรมชาติเนาะขอดูคอมเมนต์ไปด้วยนะคะ มีแสงธรรมชาติงามๆนะคะอันนี้ก็เดี๋ยววันหลังมาสอนนะคะมีฉากงามๆอันนี้สำหรับคนใหม่ไม่ต้องทำนะคะมีผนังบ้านยังไงก็ทำไปเลยบางคนไลฟ์อยู่ข้างเล้าไก่ <laughs> เฮ้ยเล้าไก่มันก็เก๋นะเว้ยบางคนไลฟ์อยู่กลางทุ่งนานุอยู่ตรงกลางป่ายางเอาดิ ทุกคนขาแต่ต้องดูเรื่องนิดนึงนะแต่งหน้ากลางป่ายางนี้มันก็ไม่โอเคนะแต่ถ้าออกกำลังกายกลางป่ายางก็ได้อยู่นะ <laughs> นะคะ ข้อเนี่ยค่ะข้อ3เนี่ยไม่ต้องรอให้พร้อมค่ะทุกคนมีอะไรหยิบมาใช้เอ้ยอันนี้แทนอันนี้ได้ไหมเขาเรียกศาสตร์ทดแทนนะคะไม่มีอันนี้เอาอันนี้มาแทนได้ไหมหรือฉันต้องไปรอซื้อมาก่อนว่ามันใช้ยังไงวะไอไม่ต้อง เอาเรื่องที่ตัวเองถนัดอะออกมาไลฟ์เลยนะคะออกมาไลฟ์ออกมาอัดวิดีโอออกมาสอนนะคะให้เกิดการติดตามเบื้องต้นก่อนโอเคไหมคะใครจะดูไม่ดู อย่าไปสนใจลูกกระตาช่างแม่มช่าง <laughs> โอ๊ยกดกระดิ่งกดกระดิ่งไม่ได้เอาขึ้นมา ค่ะไม่มีคนดูก็ช่างดิก็เราจะทำอ่ะเราจะแบ่งปันนะคะว่าเนี่ยอย่างพี่นาขอแบ่งเทคนิคเนาะ3เทคนิคสร้างความกล้าเนาะมาอยู่หน้ากล้องทำยังไงดีวะไม่กล้าพี่หนูไม่กล้าหนูไม่สวย พี่นานาหรือโค้ชนานาก็ไม่สวยนะคะแต่เราก็ลืมใช้แอปด้วยนะคะวันนี้ด้วยความเร่งรีบเห็นไหมก็บอกเลยเร่งรีบเพราะว่ามีหลายงานนะคะมีงานส่วนตัวลูกเราเต่าเต้า <laughs> การบ้านช่วงโควิดมันพร้อมไหมไม่พร้อมแต่อยากไลฟ์ไลฟ์เลยค่ะไลฟ์เลยนะคะแต่ไลฟ์แบบไหนเดี๋ยวมาบอกช่วงท้ายนะคะโอเคได้3เทคนิคง่ายๆนะคะ ข้อ1อะไรจ้าเพื่อนๆค่ะสรุปมาได้นะคะข้อ1เลือกเลือกเลือกไม่ใช่เลือกเลือกเรื่องที่ตัวเองถนัดที่สุดนะคะที่สุดมา1เรื่องแล้วก็มาพูดมาเล่นมาคุยนะคะหรือการเลี้ยงลูกยังไงให้เป็นอัจฉริยะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับแม่บ้านนะคะ เลือกมาข้อ2ทำให้สม่ำเสมอจ้ะเพื่อนๆค่ะทำบ่อยๆทำซ้ำๆวันแรกเราทำไม่ดีกล้องตกบ้างกล้องร่วงบ้างแสงดำแสงมืดนั่นแหละค่ะเราจะได้เอาตัวนั้นนะมาปรับปรุงโอเคไหมคะทุกคนต้องมีก้าวแรกเสมอก้าวแรก perfect เลยมันก็คงไม่ใช่ถูกไหม ทำให้มันพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอุ้ยวันหนึ่งนะวันเวลาผ่านไปแล้วเราอ่ะกลับมาดูครั้งแรกนะที่เราเฮ้ยครั้งแรกกูไหลเว้ยอะไรเงี้ยกลับมาดูทุกคนค่ะคุณจะเห็นการพัฒนาของตัวเองมากๆนะคะอันนี้คือดีใจด้วยเลยอ่ะดีใจล่วงหน้าเลยนะคะที่คุณสามารถที่จะก้าวข้ามจุดตรงนั้นมาได้โอเคปะนะคะขอบแล้วก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยนะคะเทคนิคที่3ลืมหรือยัง ไม่ต้องรอให้พร้อมนะจ๊ะมีอะไรใส่เลยขอแสงนิดหน่อยทำยังไงก็ได้อย่าให้มันหน้ามืดหน้าดำนะคะมีแสงอะไรก็ส่องมานะคะตรงหน้ามั่งเฉียงมั่งพยายามหันซ้ายหันขวาดูองศาสักเล็กน้อยนะคะว่ากูจะเอามุมไหนดีไม่ใช่ไม่อะไรเลยก็ไม่มันก็ไม่ดีนะ แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆพยายามและได้แค่นี้พยายามแล้วได้แค่นี้ก็ไม่ว่ากันโอเคสำหรับก้าวแรกนะก้าวแรกอ่ะถือว่า ความกล้านะในการออกกล้องอ่ะก็โอเคแล้วป้า นะทุกคนค่ะอ่ะ พี่นาจะมาบอกว่าพี่ ในการไลฟ์ติดเทคนิคให้ใช่ไหมบอกพี่หนูจะมาไลฟ์นะคะแล้วหนูไม่กล้าทำไงอะพี่เอางี้ค่ะทุกคน ไปตั้งการไลฟ์นะเป็น อะไรนะส่วนตัว นะคะเป็นส่วนตัวมันจะมีให้เลือกตรงสาธารณะหรือเฉพาะเพื่อนฉันเห็นไหมเวลาเราโพสอะไรก็เหมือนกันบนฟีด Facebook อะค่ะมันจะมีบอกว่าให้เป็นสาธารณะเฉพาะเพื่อนฉันหรือเฉพาะเพื่อนหรือ เฉพาะฉันน่ะไปเลือกที่เฉพาะฉันทุกคนค่ะเรานะจะทำกล้องตกนะแสงมันจะมืดหรืออะไรนะไม่มีใครเห็นกับเราเลย เทคนิคนี้เทพมากจะบอกให้บางคนบอกไลฟ์เลยไลฟ์เลยเชียร์ไลฟ์เลยบ้าเหรอกูไม่เคยไลฟ์นี่ <laughs> เข้าใจปะเกิดมายังไม่เคยกดกล้องเลยนี่มีแต่คนอื่นถ่ายรูปให้เฉยๆ <laughs> เข้าใจเนาะเข้าใจจริงๆอะ แล้วก็อย่าลืมนะถ้าการไลฟ์คือไปกดเป็นเฉพาะฉันก่อนอัดเล่นสัก5นาทีแล้วก็ปิดแล้วก็มานั่งดูตัวเองนั่งดูตัวเองว่าเอ้ยเป็นยังไงวะกูพูดเป็นยังไงวะกูพูดเสียงหนักเสียงเบานี่บอกเลยพี่โค้ชนานาตอนนี้นะจริงๆพี่นานามีอุปกรณ์นะไปไหนละ <laughs> มีไร้สายนะแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยสะใจเพราะว่าเราอยู่ระยะใกล้นะคะเอาจริงๆที่ต่อไมค์นี้ก็คือยังไม่ได้ต่อจากเครื่องนะคือจะลองเสียงที่มันออกมานะคะไม่ชัดไม่เป็นไรอยากลองดูครั้งแรกที่ห่างหายไปนานมาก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 นะคะเพราะว่าป่วยมา2ปีกว่าแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์นะคะ มีนะแต่จริงๆไม่ได้ต่อหรอกแต่ลืมเอาออกก็ได้เนาะ นะคะ ถ้าเราอยากกล้าในการไลฟ์ Facebook อ่ะกดเป็น เฉพาะฉันโอเคป่ะอย่าลืมนะข้อนี้น่ารักมากนะข้อนี้คือช่วยทุกคนได้จริงๆเฉพาะฉันนะคะ แล้วถ้าไลฟ์ อย่างอื่นล่ะวิดีโอล่ะโอ้โห วิดีโอยิ่งง่ายเลยตัวเองอัดไปเลยแต่ว่าเวลาอัดนะ พยายาม <laughs> ถ้าเราอยู่คนเดียวอ่ะพยายามหาให้กล้องมันนิ่งๆนิดนึง โดยการวางกับอะไรก็ได้หรือมีขากล้องซื้อถูกๆใน Shopee Lazada อะไรก็ได้พูดไปเผื่อสปอนเซอร์จะเข้านะ <laughs> นะคะไปหาซื้อเองไม่ได้มีขายนะคะแค่วันนี้มาแบ่งปันว่าการอัดด้วยวิดีโอง่ายสุดเลยนะคะอัดแล้วก็มานั่งดูตัวเองง่ายๆเลยนะคะอัดแล้วก็มาดูเสียงเป็นยังไงน้ำเสียงแววตามองหน้าใครหรือเปล่าหรืออะไรแล้วเสียงรอบข้างเป็นยังไงมาลองฟังนะคะแล้วเรื่องตัดต่อค่อยว่ากันเถอะเนาะเอาแค่เรื่องออกหน้ากล้องให้ได้ให้ผ่านก่อน ลองทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะคะเพื่อนๆอย่าตั้งก็ตั้งไป เป็นชาตินะคะเพราะว่ามุมองศาของกล้องบางอย่างมันต้องใช้อย่างบางทีเราต้องการวิวเนาะเราต้องใช้แนวนอนหรือคน2คน3คนขึ้นไปจะมาแนวตั้งมันก็เบียดกันนึกถึงคนอยู่ในแบบในกรอบเข้าใจปะ เราต้องดูด้วยว่า เนื้อเรื่องหรือสิ่งที่เรากำลังดำเนินไปอ่ะ มันมีกี่คนหรือว่ามันเป็นต้องการวิวนะคะก็ลองเลือกดูระหว่างแนวตั้งและแนวนอนอย่าลืมมองที่รูกล้องด้วยนะจ๊ะเทคนิคง่ายๆ3เทคนิคแล้วบวกวิธีการเล็กๆน้อยๆลงท้ายให้ด้วยนะคะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะสำหรับไลฟ์แรกขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะหากเพื่อนๆถูกใจกดไลค์เม้นแชร์ให้โค้ชนานาเยอะๆนะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้โค้ชนานาออกมา แนะนำหรือบอกเพื่อนๆหรือออกมาสอนเทคนิคต่างๆให้เพื่อนๆอีกนะคะกับครั้งหน้านะคะเร็วๆนี้นะคะพยายามจะออกมาบ่อยๆนะคะเดี๋ยวจัดสรรเนาะจัดสรรเนื้อเรื่องนิดนึงนะคะอย่าลืมออกมาทำบ่อยๆนะคะแล้วทุกคนก็จะมีผู้ติดตามนะคะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ในการไลฟ์ครั้งหน้าในเพจโค้ชนานาสอนสร้างสื่อด้วยมือถือเครื่องเดียวง่ายๆแบบนี้นะคะนี่ก็ไลฟ์จากมือถือนะโอเคไหมนะคะ สวัสดีค่ะ